ข้อมูลนี้เป็นการเปิดเผยข้อมูลที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการค้นพบแร่แรร์เอิร์ธในพืช กูดดอย ซึ่งเป็นพืชที่สามารถสะสมแร่ธาตุหายากจากดินได้ในปริมาณสูง และมีศักยภาพที่จะนำไปสู่การพัฒนา ไฟโตไมนิง ไฟเทอร์ไมนิง ซึ่งเป็นวิธีการสกัดแร่จากพืชที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อลดการพึ่งพาการทำเหมืองแบบดั้งเดิมการค้นพบนี้เป็นผลงานของทีมนักวิทยาศาสตร์จีนที่ค้นพบปรากฏการณ์การตกผลึกของแร่แรร์เอิร์ธในเฟิร์น กูดดอย ซึ่งเป็นพืชที่สามารถสะสมโลหะหนักในปริมาณสูง Hyperaccumulator และสังเกตเห็นการตกผลึกของธาตุเหล ห้านี้ภายในเนื้อเยื่อนอกเซลล์ภายใต้สภาวะแวดล้อมก่อตัวเป็นโมโนไซต์ระดับนาโนแบบเดนไดรต์ผ่านกระบวนการสร้างแร่ธาตุควบคู่ไปกับการจัดเรียงตัวของธาตุแร่แรร์เอิร์ธที่ได้จากกูดดอยไม่มีสารกัมมันตรังสีปนเปื้อนเหมือนแร่จากธรรมชาติทำให้การสกัดและนำไปใช้งานมีความปลอดภัยและง่ายกว่านอกจากนี้การศึกษานี้ยังเปิดเผยว่าการปลูกพืชสะสมธาตุหายากจะช่วยให้สามารถดึงเอาแร่ธาตุหายากมูลค่าสูงออกจากพืชได้พร้อมกับฟื้นฟูดินที่ปนเปื้อนและฟื้นฟูระบบนิเวศของหางแร่หายาก จึงทำให้เกิดแบบจำลองวงจรสีเขียวของการฟื้นฟูและการรีไซเคิลในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นแนวทางใหม่สำหรับการใช้ทรัพยากรหายากอย่างยั่งยืน แต่ที่น่าสนใจคือการค้นพบนี้ยังเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับการวิจัยพืชสะสมแร่ธาตุสูงที่รู้จักเกือบพันชนิดอีกด้วย ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคต แต่ก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพและความเป็นไปได้ในการนำไปใช้จริงในอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในด้านความเสี่ยงทางสิ่งแวดล้อมและภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจเกิดขึ้น ดังนั้นการศึกษาเพิ่มเติมและการทดสอบในแวดวงที่แท้จริง จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าเทคโนโลยีนี้สามารถนำไปใช้ได้อย่างมี ประสิทธิภาพและยั่งยืนในอนาคต